ครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกับเยาฟิชชิ่งชาแนลเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่ หมายเดิมนะครับ ที่มาวันนั้นนะครับ กับโปรแสนนะครับผมนะครับ ก็วันนั้นก็ได้พอทำกับข้าวอยู่นะครับ วันนี้ก็ว่ากะว่าจะมาซ้ำดูนะครับ ว่าจะได้ตัวหรือไม่นะครับผมนะครับ เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นเหยื่อ king size เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับถุงละยี่สิบบาทนะครับผมนะครับ นะครับ ทุ่นที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นขนเม่นนะครับ ขนาดหกมิลนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ดอกละหนึ่งร้อยบาทนะครับ วันนี้ผมก็จะตก เป็นสไตล์จีนเหมือนเดิมนะครับผมนะครับ สไตล์จีนตะขอเดียวนะครับผมนะครับ เป็นสไตล์จีนนะครับ ตั้ง หนึ่งตกสองนะครับผมนะครับ ก็ไปรับชมกันเลยครับ ครับวันนี้ก็อากาศดีนะครับผม คิดว่า อาจจะได้ตัวใหญ่ก็ได้หรือไม่ได้ <laughs> ก็ก็ได้นะครับผมนะครับวันนี้นะครับ <laughs> ตานาก็สั่งทุ่นกันมาเยอะนะครับผมนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำเท่าไหร่นะครับผม ก็อาจจะช้าหน่อยก็อย่าเพิ่งด่าเพิ่งว่ากันนะครับผม <laughs> ยกแล้วครับ ไป เดินอีกหนึ่งข้อ เดิน โอ้ ไม่โดนครับ ไม่โดนนะครับ มาแล้วนะครับ ไม่ติดนะครับ เมื่อกี้นะครับ <laughs> การตกสไตล์จีนนะครับ ก็ พยายามเปลี่ยนเหยื่อบ่อยๆนะครับผม พยายามเปลี่ยนเหยื่อบ่อยๆนะครับ ก็อย่าไป ทำให้เหยื่อโตนะครับ เม็ดเล็กๆนะครับผม พยายามทำให้เม็ดเล็กๆสมดุลพอดีนะครับ กับอาการทุ่นลง แต่ว่าถ้ามีปลาเล็กเยอะนะครับ มันจะสวนนะครับ ถ้ามีปลาเล็กเยอะผมแนะนำให้ใส่ก้อนโตๆเลยนะครับ มาแล้วครับ ปลาหมอนะครับ ปลาหมอตะกับนะครับผม นี่นะครับ โอ้ย มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วนะครับ ก็เที่ยงแล้วนะครับ มีแต่ปลาเล็ก มาฉกเหยื่อก่อนนะครับ ปลาเล็กเยอะมาก ปลากาอีกแล้วนะครับ นี่นะครับเก็บเลยนะครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับปากกานะครับ ใสสวยนะครับ อืม นะครับ ปากกาอีกแล้วนะครับ <laughs> ปากกาใสสวยเลยนะครับ นี่นะครับ จะไปไหน โอ้ย ติดอะไรเนาะ โอ้เกาะบัวหรือเปล่าครับเกาะบัวนะครับติดบัวเมื่อกี้ติดบัวนะครับ ติดสาหร่ายนะครับ ติดสาหร่ายนะครับ โอ้ ปลาสูตรไล่ปลาเล็กครับ อืม ปลาขาวนะครับปลาขาว นะครับ ปลาขาวนะครับ อืม อย่า ติดสลายมาเลยนะครับ <laughs> นะครับ ติดสลายมาเลยครับปลาขาวดอกงิ้วนะครับ นะครับก็ได้เวลากลับแล้วนะครับผมนะครับ ก็หิวข้าวนะครับ ประมาณบ่ายโมงกว่าๆนี่นะครับ ไม่ได้ห่อข้าวมาด้วยนะครับ ก็ต้องกลับนะครับผมนะครับ ไปชมผลงานกันครับ นี่นะครับผลงานนะครับผม <laughs> พอได้ทำกับข้าวเย็นนะครับผม พอได้ทำกับข้าวเย็นอยู่นะครับ นะครับสำหรับคนที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เยาด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับเยาฟิชชิ่งนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ